โอเคครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเดอะมอลล์นะครับ ไปดูสัตว์แปลกนะครับ เขาจัดงานฮาโลวีนนะครับ ที่ชั้น จี นะครับ เขามีสัตว์อะไรมาบ้างทุกคนก็มาดูไปพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มจากไก่ซิลกี้นะครับ น่ารักมากนะครับ มันก็ยืนขันกันแบบโอ้โห ไม่ได้กลัวคนเลยเนาะ ขันโชว์ทุกคนที่เข้ามาชมมันเนี่ย น่ารักมาก นี่มันก็ขันโชว์เด็กๆที่เข้ามาชมมันนะครับ สร้างเสียงหัวเราะให้กันใหญ่เลยนะครับ เอาละมาชมสัตว์เลื้อยคลานกันบ้างนะ นี่ก็จะเป็นพวกงู corn snake นะครับ นี่นะครับ หน้าตาสีสันสวยงามนะครับ จริงๆมันมีหลายตัวนะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายทุกตัวเพราะว่าอยู่มาในช่วงที่เขาจับมันลงกล่องพอดีนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแมงมุมทารันทูล่านะครับ ตัวนี้ก็สีสันสวยงามนะครับ ขนที่ขามันออกสีน้ำตาลแดงๆนะ ทุกคนเขาก็จะสนใจแมงมุมกันเยอะเลยแหละ ใครอยากดูชัดๆใกล้ๆก็มาชมด้วยตัวเองนะครับ มาครับ รับชมกันต่อนะฮะ นี่ก็จะเป็นกระต่ายนะครับ ตัวเล็กๆ น่ารักมากเลยอะ ดูดิ ตัวมันเล็กๆ หูสั้นๆนะ ดูดูดู มันดมหญ้านะ เออ น่ารักดี <laughs> ทุกคนมาเล่นกับมันได้นะครับ ใครว่างก็แวะเข้ามาเดอะมอลล์ท่าพระกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับงูฮอกโนสนะครับ นี่หน้าตามันก็จะแปลกๆนะครับ ดูตลกตลกน่ารักนะครับ จมูกสั้นๆนะครับ แถมมีพฤติกรรมแบบแกล้งตายด้วยนะ ไอ้งูชนิดนี้ มาดูกันได้ครับ น่ารักดีฮะ ใครกลัวงูนี่บอกเลยว่าจะไม่กลัวงูอีกต่อไปนะครับ ที่นี่จับเล่นได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตุ๊กแกนะครับ Leopard gecko นะ นี่นะครับ มาช่วงมันแบบว่าหลับพอดี นี่ก็จะเป็นแมงป่องช้างนะครับ นี่นะครับ ตุ๊กแกนอนหลับ อากาศมันเย็นด้วยแหละในห้างอ่ะ ผมมาช่วงฝนตกพอดี นี่นะฮะ ตัวใหญ่ นี่ก็จะเป็นแพะแพะปิกมี่นะ ตัวมันเล็กน่ารักดีอะทุกคน ดูดิ มันไม่ซนเหมือนไอ้พวกแพะธรรมดา แพะธรรมดานี่ ซนน่าดูนะทุกคน ถ้าใครเคยเลี้ยงนี่จะรู้พฤติกรรมมันเลย นี่ก็จะเป็นหมูนะครับ หมู หมูแคะ น่ารักนะครับ ป้อนนมได้ ครับผมกลับมาที่แมงป่องกันต่อนะครับ นี่ก็พยายามถ่ายใกล้ๆให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่ามันก็ไม่หันหน้ามาให้ดูนะทุกคน ก็เลยได้เป็นภาพด้านข้างแทนนะ ส่วนเจ้านี่ที่นอนหลับอยู่นะ น่าจะเป็นเฟอร์เรสนะทุกคน ก็อย่าไปจับมันนะครับ มันน่าจะดุเอาเรื่องนะครับทุกคน โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนกฮูก Eurasian Owl นะครับ นี่นะครับ หน้าตามันก็ค่อนข้างจะเท่นะฮะ ดูสวยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันดูยังไงนะ ตัวผู้ตัวเมียต่างกันยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็หนูตะเภานะครับ
ไม่ มันมากัดแล้วอ่ะ
นี่ก็ European เอ้ย Eurasian Owl ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น Northern White Face Owl นะครับ ในวงการสัตว์แปลกไม่รู้เขาเรียกชื่อไทยกันว่าอะไรนะ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ติดตามสักเท่าไหร่นะฮะ มันสวยนะ หน้าตาค่อนข้างเท่เลยทีเดียว เข้ากับธีมบรรยากาศฮาโลวีนมากอะ คือมันก็หลับตาอย่างเดียวเลยนะครับ ผมก็รอถ่ายตอนมันลืมตา ถ่ายมาจนได้ทุกคน ก็อย่างที่บอกไว้ครับ ผมมาตอนช่วงฝนฝนพอดี บรรยากาศในห้างมันก็เย็นนะ น่านอน นกมันก็คงง่วงแหละ ส่วนเจ้านี่ก็จะเป็นขวัญใจมหาชนนะครับ ใครมาก็มาจกพุงมันกันใหญ่เลยฮะ คาปิบาร่านะครับ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นเต่าเดือยแอฟริกานะครับ เต่าซูคันต้านะครับ นี่ รูปสวยๆนะครับ มันอยู่ใต้หลอดไฟเนี่ย นอนกกไฟกันอยู่ โอเคครับทุกคน อย่างไรก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมกันจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามผมนะครับ อย่างไรฮาโลวีนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สนุกสนาน กับวันฮาโลวีนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ